มากันอีกแล้วครับ มาหมดมาหมดครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผม Gravity XC รอบนี้ไม่ได้มาเดี่ยวนะครับพาเพื่อนๆมาด้วยนะครับเพราะมากับสีใหม่ถึง 3 สีเลยนะครับผม สีใหม่จะถูกใครคุณผู้ชมไหมสวยขนาดไหนไปชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาเกริ่นนำคร่าวๆนิดนึงนะฮะกับใครที่เพิ่งมาดูของเจ้าตัวนี้ Backer รุ่น Gravity XC นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนิดนึงเรียกได้ว่าตัวนี้เป็น อุบัติการณ์นะครับผมแรงดึงดูดนะครับให้ทั่วโลกตะลึงเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยทาง Backer ทำราคาออกมาได้ถูกมากๆคุ้มมากๆแล้วตัวสเปคของเขานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องตัวเฟรมกันก่อน ตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นเฟรม Chromoly นะครับผม สำหรับ Chromoly นั้นคืออะไรนะครับ Chromoly เป็นการรวมร่างกันระหว่างโครเมียมและ โมลิบดีนัมนะครับผม ตัวโครเมียมนี้จะมีจุดแข็งของเขาคือทนต่อการเสียดสีสึกหรอ ส่วนโมลิบดีนัมทำให้บางได้มีความเหนียวยืดหยุ่นนะครับมันคือวัสดุที่มีน้ำหนักเบา แข็งแกร่งกว่าเหล็กทั่วๆไปนะครับยืดหยุ่น แล้วก็ไม่ใช่แค่ในวงการจักรยานเท่านั้นนะครับในวงการรถยนต์ที่ใช้แข่งขัน ยังใช้เจ้าตัว Chromoly เนี่ยนะฮะเป็นโครงสร้างด้วยนะครับเท่านี้ก็นึกภาพออกเลยนะครับว่าเจ้า Chromoly นั้นมันเจ๋งขนาดไหนนะครับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เราจะเลือกรถพับดีๆสักคันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของจุดพับนะครับแล้วเจ้า Gravity XC ตัวนี้นะครับทำจุดพับออกมาได้น่าสนใจนะครับแล้วก็มีความสะดวกสบายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ อย่างแรกนะครับเจ้าตัวนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่3โหมดโหมดแรกก็คือปั่นใช้งานปกติก็คือจะเป็นทรงประมาณนี้สไตล์นี้นะครับผม ผู้ใหญ่ใช้งานได้นะครับเด็กก็ใช้งานดีนะครับตัวนี้ ต่อมาพับแบบเข็นได้นะครับผมตัวนี้ เราแค่กดกระเดื่องไกลตรงนี้นะครับ นี่ แค่นี้เองครับง่ายๆครับตัวนี้ก็พร้อมที่ให้เราสามารถเข็นไปได้นะครับตัวนี้ ว่า ไปช้อปปิ้งขึ้นห้างรถไฟฟ้านะครับหรือว่าจะไปปั่นพวก ท่องเที่ยวเชิงแคมปิ้งนะฮะช่วงนี้กำลังมาแรงเลยผมว่าเจ้าตัวนี้นี่ เจ๋งจริงๆครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งก็คือพับเต็มรูปแบบนะครับคือการพับสำหรับการเคลื่อนย้ายหรือ ช่วงยุคนี้นะครับใครที่เขาเรียกว่าอยู่คอนโด อยากจะมีรถพับจักรยานพับสักคันหนึ่งเจ้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยฮะ จุดพับของเขาก็ง่ายนะครับ นี่ครับจะเป็นระบบ ตัวหมุนแล้วก็ตัวพับของเขาเนี่ย จะแข็งแรงมากๆนะครับสังเกตได้เลยจากเนื้อวัสดุที่เขาใช้นี่คือมีความหนามากๆเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสาธิตการพับให้ดูนะครับตัวนี้ก็ทำออกมาได้ง่ายมากๆเลยนะฮะอย่างแรกเราหมุนล้อเข้าไปก่อน นะครับผม คลายตัวล็อกออกนะฮะ พับเจ้าแฮนด์ตัวนี้ลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวบ่าล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับ คลายตรงเฟรมออกนะครับ ผลักตัวนี้ออกนะครับ ตรงนี้จะมีเดือยเกี่ยวอยู่ นี่ ง่ายๆ สบายๆนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวหลักอานไว้เข็นได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้พับเต็มก็ตัวนี้มันเป็นปลดเร็วอยู่แล้วนะครับ ของเขาทำออกมา ปั๊บ ล็อกปุ๊บ นี่ครับ นี่เท่านี้เอง สามารถยกขึ้นท้ายรถฟึบ หรือว่า จะเก็บไว้ในห้องก็ถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับขาผมนี่แทบจะ หัวเข่าเองเนาะ เจ๋งมากๆเลยครับเจ้าตัวนี้ มาเช็คกันที่ระบบเกียร์กันบ้างนะฮะ ตัวของ เกียร์ตัวนี้เนี่ยจะใช้ของ Sturmey Archer นะครับผม เป็นแบรนด์เก่าแก่จากประเทศอังกฤษนะครับ ว่ากันว่านะฮะแบรนด์นี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2445 นะครับ ถ้านับรวมเวลาก็ 119 ปีเลยนะครับโห ถือเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีของเขานะครับ ยังทำพวกเกียร์รถยนต์ เกียร์รถจักรยานยนต์ด้วย ว้าวจริงๆนะครับ กับเจ้าแบรนด์ตัวนี้นะครับผม โคตรเจ๋งเลยนะฮะ และ Gravity XC ตัวนี้ยังใส่เฟืองทด 2 เฟืองนะครับผม เพิ่มลูกเล่น เป็น 6 speed นะครับ ให้ใช้กันได้แบบอย่างจุใจตอกย้ำความคุ้มค่ากันไปอีกครับผมตัวนี้ แบรนด์ Backer นะฮะก็ยังจัดเน้นๆให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งดอกเลยนะครับผมกับเจ้าตัวนี้ครับ เรื่องของตัวล้อที่เป็นล้อคาร์บอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนิดนึง คือตัวล้อปกติเนี่ย ตรงนี้จะเป็นคาร์บอน แล้วก็จะมีสารที่ซี่ลวดนะครับผม จะเป็นสเตนเลสบ้างอลูบ้าง เป็นเหล็กบ้างแล้วแต่ แต่เจ้าตัวนี้นะครับ ขึ้นล้อที่เป็นแบบว่าคาร์บอนนะครับ ทั้งก้านที่เป็น 3 ก้าน ถ้า ทรงดีไซน์ประมาณนี้ครับ จะเห็นในกลุ่มที่เป็นล้อ high-end มีเกรดหลักแสนนะครับ แต่เจ้าตัว Gravity XC นี้ใส่ออกมาที่ลงตัวและหล่อมากๆเลยครับ Backer จัดให้คุ้มจริงๆฮะกับเจ้าล้อตัวนี้นะครับผม และขนาดของตัวล้อนะครับ จะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับผม จะเป็นล้อในตระกูล 349 นะครับตัวนี้ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 12.8 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะ เบามากๆเลยนะครับ อันนี้นี่ครับชั่งรวมทั้งตัวสูบ ลืมบอกไปตัวนี้จะมีสูบพกพา ติดมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี่ อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ๋งมากๆเลยนะตัวนี้ มันคือบันไดปลดเร็วครับผม ตัวนี้นะครับ สามารถทำให้พับเก็บได้ง่าย แล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ง่ายมาก นี่เพียงแค่นี้ครับก็สามารถพร้อมใช้งานแล้วแล้วก็ถอดออก แล้วก็มาเก็บตรงนี้นะครับ สวยๆเนียนๆแค่นี้เองครับผมตัวนี้ เจ๋งมากๆเลยนะฮะปกติซื้อเพิ่มนี่เป็นพันนะครับผมตัวนี้ Backer จัดให้มาเลยครับ ส่วนเรื่องตัวสีนะครับก็มีสีใหม่อย่างที่บอกครับมาได้ถึง3สีนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นสี ส้ม ฟ้านะครับผม Orange Blue นะฮะตัวนี้สี metallic จัดจัดจ้านจ้านะครับสีสวยมากๆเลยนะฮะเรียกว่าสี ผสมกันระหว่างโทนร้อนกับโทนเย็นเลยตัวนี้น่าสนใจมากครับตัวนี้ครับจะเป็นสีเทานะครับอันนี้ลุคแบบว่าใสๆหวานๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีเทากับสีแดงนะครับตัวนี้สาวๆน่าจะชอบ สีสุดท้ายที่เป็นสีใหม่ครับตัวนี้เรียกได้ว่า จัดจ้านไม่แพ้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นสี Rainbow Green นะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสีที่แปลกใหม่ของตลาดจริงๆครับ สวยมากเลยนะฮะใครที่อยากได้ความแปลกใหม่ฉีกกรอบเดิมๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ต่อมาอีก2สีที่เราที่แล้วเรียกว่าขายดีมากเลยก็คือจะเป็นสีเงินแดงนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าลุคสไตล์ผู้ดีนะครับตัวนี้สวยงามมากเลยครับ อีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีที่เรียกว่าคนลูกค้าถามหามาเยอะมากนะฮะ ขาดตลาดไปแล้วด้วยช่วงนี้กลับมาแล้วนะครับใครอยากได้ก็รีบจับจองนะครับกับสี ทองแล้วก็ผสมกับเป็นที่เป็นสีแดงแบบเมทัลลิกนะฮะตัวนี้ โคตรเท่ครับ สวยมากเลย เป็นสีที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนแบบว่า cool ๆฮะ ส่วนเรื่องราคานะครับผมอย่างที่บอกครับ Backer ทำออกมาได้น่ารักน่าชังมากนะครับผมน่าใช้ด้วยนะฮะราคาเพียง 23,900 บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มขนาดนี้กับจักรยานพับที่สเปคแน่นๆอุปกรณ์ high-end และราคาที่หาตัวเปรียบเทียบ ยากมากนะครับในท้องตลาดที่จะได้คุ้มขนาดนี้นะครับ เอาละครับถ้าใครสนใจนะครับผมอยากได้จักรยานพับเจ๋งๆสักคันหนึ่งอย่าลืมนะครับลองดูกับเจ้าตัว Gravity XC ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมช่วงนี้ก็หน้าหนาวกันแล้วแล้วก็ฝาก ไม่ให้ฝากสิดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ